ขอต้อนรับเข้าสู่ หลอนไทยแลนด์ แอนิเมชัน 3D เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของคุณธนพลเกิดวัน ที่ส่งมาให้ทีมงานได้ทำเป็นภาพยนตร์แอนิเมชัน ต้องขอขอบคุณคุณธนพลเกิดวันมาณที่นี้ ปีศาจสาวบิ๊กไบค์สยอง ผมเป็นชาวไร่อยู่ในแถบย่านห่างจากตัวเมือง เรามีบ้านหลังเล็กๆอยู่ท้ายไร่ของเราเลยครับแต่ที่ไร่ของผมนั้นก็ยังมีถนนสายใหญ่ท่าผ่าน ชีวิตผมอยู่อย่างเรียบง่ายกับพ่อแม่ เรามีความสุขกันดีและผมนั้นก็ยังรับจ็อบพิเศษเป็นช่างไฟฟ้าด้วยเพราะมีพื้นฐานมาบ้าง และในที่ที่ห่างไกลความเจริญเช่นนี้การจะไปตามช่างไฟฟ้าในเมืองมาก็เป็นเรื่องยาก บ้านหลายหลังที่เคยเรียกใช้ผมอยู่ในละแวกนี้จึงทำให้ผมได้มีรายได้เสริมมาอีกทาง วันหนึ่ง ผมได้รับโทรศัพท์ให้ไปซ่อมไฟฟ้าในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่อยู่ริมถนนสายใหญ่นั้น บอกมาผมก็รู้ทันทีว่าอยู่ตรงไหนเพราะปั๊มนั้นเป็นปั๊มเดียวที่พอจะหาน้ำมันเติมได้ในย่านนี้ ผมตอบตกลงทันทีหลังจากนัดแนะกันเป็นที่เรียบร้อยก็ได้ข้อสรุปกันว่าผมจะต้องไปทำงานในช่วงกลางคืนเพราะจะต้องตัดไฟระบบจ่ายน้ำมันในปั๊มก็พลอยต้องหยุดทำงานไปด้วย สรุปคือปิดปั๊ม เพื่อให้ผมซ่อมไฟนั่นแหละครับ เพราะช่วงกลางวันรถจะเข้ามาเติมน้ำมันเยอะทางผู้ว่าจ้างก็เลยให้มากลางคืนแทน ถึงปิดปั๊มไปรายได้ก็ลดน้อยไม่เท่าปิดช่วงกลางวันเพราะกลางคืนรถก็ไม่ค่อยจะมีผ่านมาเติมน้ำมันเท่าไหร่ เมื่อถึงเวลาผมก็ไปตามนัดเมื่อมาถึงปั๊มก็ทำงานง่ายเลยเพราะหม้อแปลงไฟฟ้านั้นอยู่ต่ำมาก ไม่ต้องปีนยืนทำก็ได้และอาการของมันนั้นที่เกิดไฟสปาร์กก็เพราะขั้วบางจุดไม่แน่นแก้ง่ายงานหมูเลยครับ แต่แล้วก็มีเสียงเสียงหนึ่ง ดังลั่นถนนมาแต่ไกล เป็นเสียงมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ครับ เมื่อเสียงนั้นใกล้มาถึงปั๊มก็ลดความเร็วลง แล้วเลี้ยวเข้ามาเป็นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ที่มีผู้หญิงเป็นคนขี่ เธอคนนั้นใส่ชุดหนังสีดำหมวกก็สีดำตัวเล็กเซ็กซี่หุ่นดีทำเอาผมนั้นเดาไปต่างๆนานาแต่คิดว่าคงจะสวยเอาเรื่องเลยทีเดียวครับ ซึ่งในปั๊มตอนนั้นมีผมอยู่กับเด็กปั๊มอีกคนที่มาคุมผมทำงานตามคำสั่งของเถ้าแก่ ผมไม่รู้ว่าเธอคนนั้นกับเด็กปั๊มคุยอะไรกัน แต่อยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงแม่สาวนักบิดคนนั้นตวาดออกมาเสียงดัง ว่าอยากตายหรือไง พร้อมกับกระชากคอเสื้อเด็กปั๊มซึ่งผมก็ได้ยินเด็กปั๊มที่พูดกลับไปด้วยเสียงสั่นเครือว่า ขอโทษครับวันนี้ต้องเติมน้ำมันไม่ได้จริงๆครับปั๊มเราปิดแล้วครับ ไบเกอร์สาวคนนั้นยิ่งหัวเสียและพูดออกมาเสียงดังว่า ถ้าฉันเข้าไปล่าเหยื่อในเมืองไม่ได้งั้นแกก็ต้องตายแทนไปแล้วกัน สิ่งที่ผมเห็นก็คือ เธอคนนั้นมีสิ่งหนึ่งคล้ายๆลิ้นที่ยื่นออกมาจากชิวหมวกกันน็อกที่เปิดอยู่ และลิ้นนั้นก็พุ่งเจาะคอของเด็กปั๊มคนนั้นอย่างจังและร่างของเด็กปั๊มนั้นก็แฟบซูบลงทันที ผมนั้นแอบอยู่หลังหม้อแปลงดูเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ด้วยความระทึกพอเรียบเรียงได้ว่านางปีศาจมอไซค์นี่คงจะเข้าไปหาเหยื่อกินในผับในบาร์ตามเมืองเป็นแน่แต่มอเตอร์ไซค์ของนางน้ำมันหมดและไปไม่ถึงจึงมาเติมน้ำมันที่นี่ และเด็กปั๊มคนนั้นก็โชคร้าย รวมถึงผมด้วย ยังไม่ทันได้คิดอะไรต่อผมก็ปัดกล่องเครื่องมือที่วางอยู่ตกลงไป เธอได้ยินและเดินตรงมาหาผมทันทีผมลวนลานทำอะไรไม่ถูกไม่ทันได้ตั้งตัว เธอก็พุ่งพรวดล็อกคอผมทันทีเธอบีบคอผมและยกผมลอยขึ้นผมดิ้นสู้สุดแรงด้วยความกลัวตายแต่แรงนั้นของผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้มีมากมายเหลือเกิน ผมเหลือบไปเห็นด้านหลังของเธอคือหม้อแปลงลูกใหญ่ ผมจึงรวบรวมกำลังทั้งหมดและถีบออกไปเต็มแรงสาวบิ๊กไบค์กระเด็นเซถลาไปที่หม้อแปลงผมรีบวิ่งไปสับสวิตช์ทันที มันได้ผล ผมจึงรีบกลับไปที่รถเพื่อหนีกลับบ้านเห็นเธอพยายามคลานกลับไปที่มอเตอร์ไซค์ก็รู้ทันทีว่ามันยังไม่จบ ผมจึงรีบขี่รถกลับไปบ้านและเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อแม่ฟังท่านกลับไม่เชื่อหาว่าผมแอบไปมีเรื่องมีราวยังไม่ทันได้อธิบายอะไรก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์คันนั้นวิ่งมาตามถนนเส้นนั้นและกำลังจะเลี้ยวมาที่ไร่ของเรา จึงบอกพ่อกับแม่ให้รีบไปหลบหาเครื่องป้องกันตัว แต่พ่อนั้นไม่ฟังไม่เชื่อคิดว่าคนที่ผมไปมีเรื่องนั้นตามมาเอาเรื่องผม แล้วพ่อจะเคลียร์เองผมจึงไม่รู้จะทำอย่างไรจึงวิ่งไปหลบในโรงเลี้ยงไก่รถคันนั้นวิ่งเข้ามาตามถนนข้างไร่เพื่อเข้ามาที่โรงเลี้ยงสัตว์ของเรา ใช่ครับแม่ไบเกอร์สาวคนนั้นมาถึงแล้วและเธอก็ลงมาอย่างมาดมั่นอีกครั้ง พ่อตะโกนออกไป มีเรื่องอะไรกัน เธอพูดขึ้นพร้อมกับเดินมาคว้าที่คอพ่อผม ฉันจะฆ่าพวกแกทั้งหมด แล้วหัวเราะออกมาด้วยเสียงที่เล็กแหลม ผมเห็นท่าไม่ดี บวกกับเสียงร้องตกใจของแม่ ผมเห็นเหล็กแหลมที่อยู่ในโรงไก่จึงหยิบมาและอ้อมไปทางด้านหลัง และแทงไปที่กลางหลังของเธอ เป็นอีกครั้งที่ได้ผลแม่นักบิดสาวล้มคว่ำลงไปกับพื้นฉับพลันก็มีของเหลวสีเขียวส่งกลิ่นเหม็นออกมาจากแผลที่ถูกแทง ทำให้เป็นเครื่องพิสูจน์กับพ่อว่าเรื่องที่ผมพูดนั้นเป็นเรื่องจริงแล้วเธอก็ค่อยๆดึงเหล็กแหลมที่ปักหลังออกคลานไปเกาะที่มอเตอร์ไซค์ผมกับพ่อจึงวิ่งไปที่รถยนต์เพื่อจะหนีออกมา ขณะจะออกมาเธอก็กระโดดขวางหน้ารถ ผมจึงให้พ่อชนไปเลยร่างไบเกอร์สาวนั้นถูกชนไปอย่างจังจนเธอกระเด็นไป ผมเห็นในกระจกหลังมันพยายามคลานไปที่มอเตอร์ไซค์จึงให้พ่อรีบออกรถอย่างเร็ว เราหนีไปแบบไร้จุดหมายไม่รู้จะไปที่ไหน ไม่นานก็มีแสงไฟกระทบมาทางด้านหลัง มันตามมาอีกแล้ว พ่อบอกว่า เราต้องกำจัดเธอผมจึงถามจะทำยังไงพ่อจึงพูดขึ้นว่า เราทำให้มันเสียท่าได้ตั้งหลายครั้งและทุกครั้งมันก็ดิ้นทุรนทุรายจนเรามีเวลาหนี ถ้าเราไม่หนีล่ะเราจะฆ่ามันตอนที่กำลังเจ็บนี่แหละ ดูแล้วนางผีนั้นก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่หรอก ผมนึกย้อนกลับไปก็จริงอย่างที่พ่อพูด ยังไม่ทันได้คิดอะไรต่อ ไบเกอร์สาวคนนั้นก็ขี่มาตีคู่ คราวนี้เธอกระโดดมาเกาะที่กระจกหน้ารถพ่อนั้นพยายามคุมรถที่ส่ายไปมา สาวนักบิดนั้นล้วงมือทะลุกระจกเข้ามาหวังจะบีบคอพ่อ ผมจึงคิดอะไรดีๆออกจึงจับแขนมันไว้และดึง จนไบเกอร์สาวคนนั้นติดแนบกับกระจกหน้ารถผมก็ยิ่งดึงยิ่งกระชากเธอก็ยิ่งดิ้นทุรนทุรายบนกระจกหน้ารถพ่อจึงบอกว่าเดี๋ยวพ่อเบรกแล้วแกก็ปล่อยมือเลยนะพ่อเหยียบคันเร่งทำความเร็วขึ้นมาพอได้จังหวะมีรถสวนมาพอดี พ่อจึงเบรกรถและผมก็ปล่อยมือร่างของสาวบิ๊กไบค์นั้นกระเด็นลอยออกจากหน้ารถ สาวบิ๊กไบค์นั้นลอยไปตกตรงหน้ารถและถูกเหยียบซ้ำร่างของเธอเละมีน้ำเมือกเขียวๆไหลทะลักออกมาจากร่างของไบเกอร์สาวและค่อยๆนอนแผ่ของเหลวไหลออกมาจนนองเต็มพื้นร่างของเธอค่อยๆละลายเป็นของเหลวแฟบลงไปในที่สุดแล้วก็สลายไปจนเป็นเวลาเช้าพอดีหลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้เจอกับเธอคนนี้อีกเลย ขอได้รับความขอบคุณจาก EIS Studio หากชื่นชอบผลงานก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ EP ต่อไป สวัสดีครับ